ทุกวันเสาร์ถูกไหมพี่กวง
ถูกต้องครับ
บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะคะต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนตอนนี้สี่โมงเย็นกว่าๆเมื่อกี้เราถามคุณผู้ฟังว่าคุณเป็นคนประเภทที่แบบถ้ามันยังไม่ใช่งานที่ใช่อ่ะคุณจะทำไปเรื่อยๆทำไปงั้นๆหรือทำให้ดีที่สุดมันมีความหลากหลายในการที่เราจะทำความรู้จักและยอมรับกับตัวเองถูกไหมคะ
อือฮึ ครับ
คือสาเหตุที่ทำให้อ้อมคิดข่าวนี้ไอ้เรื่องนี้ที่จะตั้งคำถามเพราะวันนี้เห็นข่าวแล้วรู้สึกท้ออะค่ะในฐานะที่เราคือคนใช้รถใช้ถนนและเราเป็นคนเดินถนนมากกว่าคนขับรถใช่ไหมพี่กวง
ถูกต้องครับ
อ้อมกวงอ้านแล้วคุณผู้ฟังจำนวนหนึ่งคือคนที่จะต้องใช้ทางม้าลายปะ
ถูก
ใช้ทางม้าลายหรือขับรถแล้วเมื่อขับรถเราก็จะมักจะได้ยินเสียงคนก่นด่าเมื่อเราอยู่ในเลนที่ถูกแต่ไปไม่ถูกใจเขา
อืม อืม
ถูกไหม
ถูกต้อง
ถนนเนี่ยมันจะมีขวาสุดของแต่ละฝั่งขวาสุดคือเลนที่เร็วที่สุดหรือเลี้ยวขวา
ครับ อืม
ถูกไหมของแต่ละฝั่ง
ถูกต้อง ๆ
มันก็แปลว่ามันสวนกัน
อือฮึ
ซึ่งบางถนนมันคือสองสองแต่ในบางครั้งมันก็จะมีคนที่สร้างเลนที่สามขึ้นมาคือขวาขวาในขวาอีกทีป่ะ
อือฮึ
ขวาสุดของขวาแล้วอ่ะ
ใช่
นั่นแปลว่าคุณไปอยู่เลนขวาของชาวบ้าน
อืม
ที่เขาสวนมานั่นเรียกว่าเปิดเลนใหม่ป่ะพี่กวง
ถูกต้อง เรียกว่าเปิดเลนใหม่
นั่นเรียกว่าเปิดเลนใหม่นะคะมันมีกรณีของการเปิดเลนใหม่แล้วขับตรงไปด้วยความเร็วชนคนที่กำลังข้ามทางม้าลาย
อืม
แต่ถ้ามองภาพนั้นทางม้าลายนั้นรกมากนะคะเป็นทางม้าลายที่ไม่เคลียร์ให้เห็นทางม้าลายเลยนะอันนี้ต้องพูดจริงๆเพราะมีคนที่ขับรถสารพัดคันตรงนั้นทับทางม้าลายอยู่ถูกไหมกวง
อืม ใช่ครับ
ถ้าใครที่ได้ดูไวรัลอันเนี้ยจะเห็นเลยว่ามันมีรถจอดทับทางม้าลายแต่มันมีทางม้าลายของอีกฝั่งหนึ่งที่ทำให้เห็นได้ว่านั่นมีทางม้าลายอยู่ถูกไหมฮะ
อืมอืม
แต่ทั้งหมดนี้มันมันไม่เกี่ยวกันนะอันนั้นคือคนทับทางม้าลายนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ อืม ๆ
ประเด็นมันอยู่ที่มันมีคนหนึ่งคน
อืม
เดินข้ามทางม้าลายมาบนของเขาของทางม้าลายของเขาซึ่งเราไม่ได้รู้ว่ามันจะมีไฟเขียวไฟแดงของคนหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ
แต่ประเด็นคือเขาผ่านรถที่อยู่ขวามือเขาอะ
อือฮึ
คือรถที่เขามองขวาคือเลนเนี้ยถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
แล้วเขากำลังจะข้ามไปสู่อีกอันหนึ่งที่เขาต้องมองซ้าย
อืม
คือเป็นรถที่มาจากทางซ้ายแล้ว
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเขาพ้นเลนที่เขามองขวา
อืม
กำลังข้ามจะไปอีกฝั่งหนึ่งที่ต้องผินหน้าไปมองซ้ายหันหน้าไป
ใช่
มีรถรถแอร์รถปรับอากาศแอร์เนี่ยมาด้วยความเร็ว
อืม อืม ครับ
ที่ชนิดที่ว่าเราก็คงตกใจว่าเฮ้ยขับรถในกรุงเทพมันเร็วขนาดนี้ได้ด้วยเหรอและเป็นรถโดยสารประจำทางเพราะว่าเราเคยเจอกันว่ามันมีข้อบังคับนะคะว่าการจราจรในเขตกรุงเทพอ่ะเขาขึ้นหัวไว้เลยว่าจำกัดความเร็วรถไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกสายยกเว้นสิบสามเส้นทางและห้ามใช้เสียงเขตพระราชฐานถนนสิบเส้นทางอีก
อือฮึ ครับ ครับผม
ความเร็วขนาดนั้นได้ยังไง
อืม จริง
หกสิบอันเนี้ย let's say ว่าแปดสิบอันนี้ยังไม่ได้เลยเพราะมีอะไรถูกบ้างสำหรับรถคันนี้
อืม อืม
วิ่งสร้างเลนใหม่มาในเลนที่สวนอาจจะตายใจว่าฝั่งนั้นไฟแดงไม่มีรถมา
อืม ถูก อืม ใช่
แล้วยังไงต่อแล้วจะไปจอดตรงไหน
อืม
สมมติไปจอดที่แยกแล้วคุณจะไปเป็นคันที่ตรงไหน
นั่นน่ะสิ
ก็คือไปเบียดหัวเขานั่นน่ะ
ถูก แล้วปกปกติรถเมล์เราก็จะชินกับการต้องวิ่งเลนซ้ายสุด
ก็ปาดเขาอีก
ถูกไหมครับอืม
อืมก็คือแปลว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ทางคุณได้ไฟเขียว
อืม
คุณจะไปปาดเขาว่างั้น
อืม
อันนี้คือไปจ่อวิ่งมาด้วยความเร็วที่แย่มากอะค่ะคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปดูเลย
ครับ อืม อืม
ดูแล้วมันหดหู่ดูแล้วมันจะใช้อารมณ์ขึ้นมาได้ทันทีเลยแล้วมันแต่สิ่งที่น่าสนใจกับประเทศนี้กับกฎจราจรคือและคนขับคนนี้จะไปยังไงต่อ
อืม จริง
เขาจะไปขับรถอะไรอีกแท็กซี่เหรอ
อืม
หรือขับคันนี้ต่อ
อืม
เพราะโชคดีแค่ไหนวันนี้คือโชคดีที่
โชคดีจริง
คนที่ถูกชนอ่ะที่อ้อมเห็นภาพแล้วอ้อมใจตกอ่ะ
ๆอืม
เขาอยู่ในโรงพยาบาลแต่เขายังมีชีวิตอ่ะ
เออ ใช่ ปลอดภัยดีอืม
คุณผู้ฟังว่าคนขับรถคนนี้พี่คนนี้เขาจะโดนลงโทษอะไรแล้วสมมุติลงโทษ
อืม
ลงโทษยังไงมีอะไรให้เขาสำนึก
อืม
เพราะการที่การใช้ใช้ใช้รถถนนแบบเนี้ยถ้าเขารักเขาถึงบอกไงถึงเอาไปถามไงว่าทำไปงั้นๆหรือเปล่า
อือฮึ
เพราะถ้าเขารักในอาชีพอ่ะเขาจะรักคนอื่นเหมือนที่เขารักตัวเองปะ
อืม
หรือปะ
นั่นน่ะสิครับ
และใช่ปะ
ใช่ครับ
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะมันแบบขอให้คุณผู้ฟังขับรถนั่งใช้รถใช้ถนนไม่เจอคนแบบนี้นะไม่รู้จะอวยพรอะไรอ่ะพี่กง
อืม จริงๆ
เราจะต้องพูดว่าอะไร
อืม
ขอให้เราไม่ต้องเจอคนแบบนี้ปะบนถนน
จริง มัน มันควร มันไม่ควรจะมีคนที่ทำผิดกฎจราจร
ซ้ำซ้อน
อืมถูก
ความเร็วก็ไม่ได้เลนก็สร้างใหม่แล้วไม่หยุดที่ทางม้าลายพี่เขาเหลืออะไรให้ถูกมีใบขับขี่ไหม
อืม อืม
มีใบขับขี่ไหมนะ
นั่นน่ะสิ
องค์กรจะเอาผิดอะไรกับคนแบบนี้
อืม
และคนแบบแต่อ้อมต้องพูดก่อนนะคะทุกอาชีพผิดพลาดได้
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าคนขับรถผิดไม่ได้นะ
อืม
พี่ที่ขับรถนี่มีสิทธิ์ผิดแต่อันนี้ดูผิดกี่ข้อพี่กวง
อืมเยอะมาก
อ่ะเหลือข้อถูกให้เหลือไหม
นี่ นี่ผมอัปเดตล่าสุดทางต้นสังกัดของบริษัทขับรถเขาบอกว่า
อ่า
ได้มีการลงโทษพนักงานโดยการให้พนักงานหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีตั้งแต่วันเกิดเหตุ เพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนและลงโทษ แต่ที่เราอยากรู้เนี่ย ไอ้กระบวนการลงโทษเนี่ย
ลงลงโทษและสอบสวนน่ะ
คืออะไร
สูงสุดคืออะไร
อืม
สูงสุดคืออะไรและต่อไปคือมีมาตรการอะไรให้คนที่ยังขับอยู่กลัว
อืม
หรือตอนนี้เขารู้สึกว่าพวกพี่อะขาดผมไม่ได้หรอก
อืม
ถ้าผมไม่ขับอะ
รถไม่มีไม่พออีกอืม
ใครจะขับมีแต่รถอะมีแต่รถไม่มีคนขับ
ใช่
ก็อืมต้องกลับไปแก้ปัญหาน่าสนใจนะคะ
ครับ
คมนาคมกรมทางไม่รู้กรมทางอะไรอะ
อืม
ที่จะดูแลตรงนี้ค่ะ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ